สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกู้หัวตะคนนะครับ วันนี้พญาเย็นจะมานำเสนอเมนู แมงจอนคั่วสมุนไพรนะครับ วัตถุดิบก็จะมีแมงจอนนะครับ เอาไปลวกน้ำร้อนเรียบร้อย แล้วก็จะมี ตะไคร้ใบบักคูดนะครับ สมุนไพรของเรามีสองอย่างนะ ง่ายๆครับ เดี๋ยวไปพอ ขั้นตอนการคั่วกันเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อน แล้วก็ใส่แมงจอนลงไปเลยครับ คั่วเอาจนแมงจอนเริ่มจะแห้งนะครับ แล้วก็มาปรุงรสด้วย รสดี แล้วก็ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเลยครับ คนให้เข้ากัน คั่วจนใบมะกรูดกรอบนะครับ แล้วก็แมงจอนมันก็จะกรอบพอดี ก็ตักใส่จานเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แมงจอนคั่วสมุนไพรกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะครับ สำหรับวันนี้พญาเย็นก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ปะกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ